คุณใต้ใช่ไหมครับ เอ๊ะคุณหมอลิงหลุยเป็นยังไงบ้างคะ ใจเย็นก่อนนะครับ กระสุนไม่ได้เข้าไปจุดสำคัญ ช่วงนี้ก็รอพักฟื้นไปก่อนนะครับ ถึงบาดแผลของเขาไม่เป็นอันตรายมาก แต่ว่า แต่ว่าอะไรคะ คุณดูผลเอ็กซเรย์นี้ก่อนนะ ตอนที่พวกเราเอ็กซเรย์ให้เขาพบว่าตรงตับมีเนื้องอกนะครับ เนื้องอกเหรอคะ เป็นแค่จุดเล็กๆ แค่นั้น ตอนนี้ยังไม่มีอาการครับ หวังว่าคุณต้าจะดูแลร่างกายของเขาให้ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ นี่เป็นผลการตรวจร่างกาย คุณเอาไปดูก่อนก็ได้ อะไรนะ แม้แต่ผู้หญิงคนเดียวยังหาไม่เจอ ไม่ต้องแล้ว ออกไปซะ ฉันจะไปหาเอง ฉันทำให้ต้ายูเซียวหนีไปได้อีกแล้ว มัวลิงลุย คุณจะหนีไปไหนอีกล่ะ แล้วในมือของคุณถืออะไรเนี่ย เออคือ มันคืออะไร บอกมาสิ ร่างกายของคุณยังไม่พร้อมที่จะรู้ผลตรวจ โอ้ ผมเกือบลืมไปเลยว่าตรงฟางจิ้งอี้ก็อยู่โรงพยาบาลนี้นี่ นี่ผลตรวจร่างกายของเขางั้นเหรอ ไม่ไม่ใช่นะ ตอบแบบนี้ไปเขาก็คงไม่อยากรู้แล้วล่ะ คุณต้าอยู่เซียว เป็นผู้หญิงของผม เอ๊ะ สวยแล้วนั่นผลตรวจนี่ คุณยังกล้าสนใจเรื่องผู้ชายคนอื่นอีกเหรอ พีฟุบ เฮ้ยโล่งอกสักทีอย่างน้อยเขายังไม่รู้ผล คุณจะทำอะไรเนี่ย ปล่อยนะฉันเจ็บนะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ดูคุณสิ แผลยังไม่หายดี เดี๋ยวฉันก็ โอ๊ย แบบนี้ใช่ไหม ถึงจะเรียกว่ารังแก ผมควรจะให้คุณรู้ว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่ารังแก อือคุณห้ามสนใจผู้ชายคนอื่นนอกจากผม ที่แท้เขาก็หึงนี่เอง แต่ฉันจะบอกผลการตรวจร่างกายให้เขารู้ไม่ได้ นี่นี่คุณ นี่มันโรงพยาบาลนะ พวกเรากลับไปค่อย ผมชอบโรงพยาบาลนี่แหละ ใครบอกให้คุณสนใจผู้ชายคนอื่นต่อหน้าผมล่ะ คุณชายอยู่ข้างในไหมครับ สวยแล้วประตูไม่ได้ล็อกนะ ทำไมหน้าซีดแบบนั้น กลัวคนเห็นหรือไง งั้นเราก็มาทำเซอร์ไพรส์ดีกว่าไหม เขาคงไม่ ไม่นะ เพลง คุณชาย เออ ออกไป คุณนายตระกูลตรงฟางเป็นไงล่ะมีคนเห็นเราแล้วคุณรู้สึกยังไง คุณจะแก้แค้นฉันงั้นเหรอคุณมันเลวที่สุดเลยนะ ผมนี่แหละเลวนี่แค่เริ่มต้นนะผมเลวได้มากกว่านี้อีกนะ จะทำอะไรนี่มันโรงพยาบาลนะ ตอนที่คุณสนใจตรงฟางจิ้งอี้แล้วทำไมไม่คิดว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลล่ะ ผมจะลงโทษคุณ ฟลุป คุณเป็นผู้หญิงของผมแล้วห้ามยุ่งกับตรงฟางจิ้งอี้อีกเข้าใจหรือยัง ต่อหน้าผมอย่าพูดถึงผู้ชายคนนั้นอีกไม่งั้นเขาเจ็บปวดเพราะคุณ ตอนนี้เขาลุกจากเตียงไม่ได้เลยนะ คุณยังจะทำให้เขาเจ็บปวดอยู่อีกเหรอ ผมสัญญาว่าถ้าคุณไม่หย่ากับเขา ผมก็จะรับบทเป็นสามีรองของคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆฉัน ก็ได้ฉันสัญญาว่าจะหย่ากับเขา ใคร ฉันเองค่ะ แผลของพี่ มาทำอะไร พี่ตรงฟางเกิดอะไรขึ้น เธอเป็นแฟนของมู่หลิงด้วยยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ พี่ตรงฟางไม่สบายตรงไหนไหมคะ ฉันถูกมู่หลิงดุยหลอกและหญิงโดนทำร้ายจนเป็นแบบนี้เธอคิดว่าฉันเป็นที่พึ่งให้เธอไม่ได้ก็เลยกลับไปหามู่หลิงดุยงั้นสินะ พี่ตรงฟางฉันไม่ได้ คุณใต้ ออกไปเถอะนะเธอก็รู้ว่าร่างกายของบอสยังไม่แข็งแรง อืม เดี๋ยวซินจิงเอาของที่เตรียมไว้ให้เธอไปซะ ฟุบ เอ๊ะ ไม่อยาก พี่ต้องฟัง ฉันเซ็นเรียบร้อยแล้วรอตัวเซ็นก็ถือว่าจบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ก็ได้ค่ะ พี่ซินฉิงไม่รู้ว่าต่อไปฉันมีโอกาสเรียกพี่อีกไหม ฝากดูแลพี่ตรงฟังให้ดีด้วยนะคะถ้ามีโอกาสฉันจะกลับมาตอบแทนพี่ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว บอสทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ เรื่องยาเจ้าควรจะเป็นคนพูดนั่นแหละดีแล้วอย่างน้อยเธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะฉันเพราะเธอไม่ได้ทำผิดอะไร บอสคงรักเธอมากสินะถ้าบอสไม่ห่วงเธอก็คงไม่ทำถึงขนาดเนี้ย รักเหรอไม่หรอกนะฉันไม่เคยรักเธอแบบคนรักฉันเทียบเธอเหมือนแค่น้องสาวเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าการจดทะเบียนครั้งนี้เป็นแค่สัญญาระหว่างพวกเราเท่านั้น ฉันช่วยเธอให้พ้นจากมู่หลิงหลวยแต่เธอ ช่วยฉันชดใช้ความรู้สึกผิดที่ฉันไม่ได้ปกป้องมู่จิน ถึงทั้งสองคนจะเหมือนกันขนาดไหนแต่ฉันไม่เอาของยูเซียวมาแทนที่มู่จินได้ บทเรียนครั้งก่อนมันทำให้ฉันคิดได้ว่าฉันควรจะปกป้องคนที่อยู่ข้างๆฉันเพื่อไม่เป็นเหมือนมู่จินอีกไม่ใช่เหรอ หมายความว่า คฤหาสน์ใต้ เพราะรูปแม่ที่อยู่บนหัวเตียงทำให้ฉันใจเย็นลงได้ ทำไม จงยูจินกับ ไท่ชวงหลินอยู่ที่ห้องฉันล่ะ ใครนะเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูล่ะ เออยูยูเซียว เอ๊ะเอ๊ะ ยูเซียวอย่าเพิ่งไปนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีที่ฉันไปแล้ว บ้านที่ฉันเคยมีคุณพ่อและคุณแม่ที่รอฉัน แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว โดนคู่มั่นหักหลัง พี่ชายที่อ่อนโยนคนนั้นมันหายไปแล้ว เหลือเพียงแค่ปีศาจที่คอยกวนฉันอยู่ตลอดเวลามูหลิงหลุย กริ๊ง นายปีศาจ ตายยากจริงๆเลยนะพูดถึงก็โทรมาพอดี ไปไหนตั้งนานนี่กี่โมงแล้วกลับมาเป็นหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมจะให้คนไปจัดการตรงฟังจิงอี้ซะ ตีตี เอาแต่ใจไม่เปลี่ยนเลยแฮะ คำพูดของเขาจะเชื่อได้ไหมนะ มีแค่ที่นั่นที่ฉันจะอยู่ได้ คฤหาสน์มู่ กลับมาแล้วเหรอ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน หยุดนะผมถามคุณไม่ได้ยินหรือไง เฮ้ยที่อยากจะหนีออกไปแล้วจริงๆนี่สิ่งที่คุณอยากได้ คิดไม่ถึงว่าตรงฟังจิงอี้ยังให้เงินชดเชยคุณตั้งห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านเหรอ สงสัยหมอนั่นคงชอบคุณจริงๆ ห้าสิบล้าน เอ่อพี่ตงฟาง ทำไมฉันไม่ดูเอกสารให้ละเอียดนะ หรือว่าพี่ตงฟางตั้งใจไม่อยากให้ฉันดูมันนะไม่ได้ฉันไม่สามารถรับมันของเขาไว้ได้ ยังอยากกลับไปอีกเหรอลืมไม่หรือว่าคุณพูดอะไรกับผมวะ คุณจะบังคับให้ฉันอยู่ที่นี่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะฉันไม่ได้รักคุณซะหน่อย คุณเป็นผู้หญิงของผมผมไม่สนใจหรอกอยู่ข้างๆผมก็พอละ คุณมีผู้หญิงตั้งมากมายแล้วทำไมต้องมายุ่งกับฉันด้วยล่ะ ที่รักผู้ชายคนไหนจะไม่ชอบผู้หญิงล่ะ โม่ลิงหลุยมันจะมากเกินไปแล้วนะ เออใจเย็นครับคุณใต้ เออตัวนี้เป็นของที่ท่านประธานประมูลมาตั้งล้านหนึ่งเลยนะครับ ไอ้หนึ่งล้านเลยเหรอ เฮ้ยเกือบแล้วฉัน ฟุบ <laughs> ไม่กล้าเหรอเดี๋ยวผมช่วยนะฟุบ เพลง หายโกรธหรือยังล่ะ แตกหมดเลยเนี่ย เพลง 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 ยังมีอีกนะ เออคุณชายนี่มันถ้วยราคาเกือบสิบล้านใช่นะครับ จะทำไม่ได้ มุ้ยหลุยใจเย็นนะ ของราชวงศ์น่ะราคาตั้งห้าสิบล้าน ห้ามทำแตกนะ แค่ห้าสิบล้าน แล้วยังไง เออฟุบเออคุณคิดว่าเขาให้เงินเธอห้าสิบล้าน มันเยอะมากนั่นสินะ ห้าสิบล้านเราแค่เศษเงินสำหรับผม ผมแกว่งมันเบาๆ มันก็จะถูกทิ้งไปในถังขยะ ไอ้เลวมู่หลิงหลุยทำให้ฉันโมโหแล้วนะ แล้วจะมาทำลายข้าวของแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า ยังเหยียบมันอีกนะ เพี้ย กล้าทำลายข้าวของตามใจแบบนี้ คิดว่ามันเป็นของเล่นหรือไง กล้าตบผม รู้ใช่ไหมว่าจะเจอกับอะไร ฉันฉันตบเขาไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เออฉันฉันแค่โกรธที่เห็นคุณไม่รักษาของนะ อีกอย่างนะ สิ่งของที่มีค่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสำคัญในใจของฉัน ผมไม่โกรธก็ได้ และผมจะปล่อยคุณไป จะทำอะไรออกไปนะ แต่ว่าคุณกล้าตบหน้าผม ผมจะลงโทษคุณ อืมนี่ฉันต้องห้ามเขาในสิ่งที่เขาต้องการสิ นี่มันห้องรับแขกนะ งั้นก็ไปห้องนอน ตั้งใจแกล้งทำตัวไม่เข้าใจใช่ไหมเนี่ย ฉันต้องเตือนสติเขา เออฉันทำตามที่คุณบอกแล้วไง ว่าจะไปหย่ากับเขา แล้วคุณก็ต้องตามสัญญาที่ให้ไว้กับฉันสิ เพราะเรื่องนี้เองเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็รู้ แต่ตอนนี้ เออว้าย เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ คุณใต้ คุณใต้ครับ เข้ามา เออขอโทษที่มารบกวนนะครับ แต่คุณชายเชิญคุณไปพบที่ห้องรับแขกตอนนี้ บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับคุณ เออค่ะ เดี๋ยวฉันลงไปนะ รอยดูดเต็มไปหมด ปิดก็ไม่มิด เออคุณชายเตรียมชุดให้คุณแล้วล่ะครับ เขาบอกว่าคุณต้องชอบบ้างแน่ๆ คอยาวเหรอ มันจะคลุมได้จริงๆเหรอเนี่ย ใส่ใจฉันแล้วยังเลือกสีฉันชอบอีก ในนั้นอยู่ที่ห้องรับแขกต้องระวังหน่อยแล้ว หืม นั่นมัน ใต้ชวงหลิน ฉันกับน้องฉันใครน่าสนใจกว่ากันล่ะคะ เรื่องอย่างว่าฉันก็ไม่แพ้ยินน่าลงนะ เธอแหละน้องคุณมีทักษะอะไรกันเทียบกับคุณไม่ได้หรอ เขาไม่มีประสบการณ์เหมือนเธอนี่ จะเอาทักษะพวกนี้มาจากไหนล่ะ เขาเรียกฉันมาเพื่อมาดูฉากเลิฟซีนของพวกเขางั้นเหรอ คุณชายมู่นี่ร้ายกาจจริงๆเลยนะคะ อ้าเจิบเจิบเมื่อวานเพียงนอนกับจวงยูจินแล้ววันนี้ก็มาอ่อยมู่ลิงหลุยไม่ได้ใจบ้าหรือไงนะ ที่รักมาแล้วเหรอ ฟุบโอ๊ย หลบทำไมล่ะ เข้ามานี่สิ จะทำอะไรของเขานะ มานั่งนี่ ก่อนอื่นผมจะสอนอะไรที่เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน เออคุณชายมู่คุณ เห็นไหมพี่สาวคนที่เคยรังแกคุณน่ะ อ่ะยูเซียวทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ไม่กลัวจวงยูจินรู้เหรอ ถ้าเกิดเขาไม่ยกโทษให้เธอล่ะ ฉันกับเขามันเป็นไปไม่ได้ละจะพูดเรื่องยกโทษอีกทำไมล่ะ ยกโทษเหรอ แต่จากข้อมูลที่ผมรู้ คุณเป็นแฟนของจวงยูจินไม่ใช่เหรอ ที่ห้องรับแขกของผมมีกล้องวงจรปิดตั้งหลายตัว คุณได้ถ่ายช็อตเด็ดไปเยอะเลยเลย เออคุณคุณจะทำอะไรนะ ทำอะไรน่ะเหรอ คุณลองคิดสิว่าถ้าจวงยูจินรู้ว่าคุณมาอ่อยผมถึงที่นี่แล้วจะทำยังไง เขาช่วยฉันแก้แค้นน่ะเหรอ ไม่นะขอร้องล่ะจะให้ฉันทำอะไรก็ได้อย่าให้เขารู้เรื่องนี้เป็นเด็ดขาดนะ ใช่ทำอะไรดีล่ะ <laughs> ก็ได้ งั้นคุณก็สารภาพผิดเรื่องทั้งหมด แล้วขอโทษอยู่เสียวซะ ฉัน เธอคือน้องสาวของฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะ ไม่ได้ทำเหรอพ่อบ้านชู เอาวิดีโอเมื่อกี้มาเปิดให้ดูหน่อยสิ ครับ อย่านะอย่านะ เออมันเป็นความผิดของฉัน ฉันรังแกเธอมาตั้งแต่เด็ก ฉันอิจฉาเธอมาตลอด อิจฉาเหรอทำไมล่ะ นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้รู้จักอยู่เซียวมากขึ้น ตั้งแต่เด็กเธอเรียนเก่งและสวยกว่าฉัน ทุกคนรอบข้างสนใจแต่เธอจนลืมฉันไป จวงยูจินชอบเธอตั้งแต่เด็กๆ ไม่ใช่ฉัน <laughs> นี่แหละผู้หญิงที่ฉันชอบล่ะ เก่งตั้งแต่เด็ก เพราะคุณอิจฉาเธอก็เลยรังแกเธอตั้งแต่เด็กอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แค่ฉันนะ แม่แม่แม่เธอก็ด้วย แม่เธอเป็นอะไร ยูเซียว เอาเธอไปพี่ยืมหน่อยได้ไหม พี่หนาว เพิ่งรู้สึกหนาว และตอนที่คุณยั่วผมทำไมตอนนั้นทำตัวร้อนแรงนักล่ะ ไม่ฉันหนาวจริงๆนะ เอาไปซะ พูดต่อสิ แล้วยังไงต่อล่ะ คุณพ่อชอบแม่เธอมาก แม้แต่มรดกของบรรพบุรุษคุณพ่อก็มอบให้กับแม่ของเธอเท่านั้น แม่ฉันไม่ได้รับอะไรเลย ไม่จริง พี่มีกล่องมรดกอีกกล่องนะ นั่นมันไม่ใช่ของแท้ มันเป็นเพียงเพราะคุณพ่อไม่อยากให้คุณแม่ฉันน้อยใจ ก็เลยซื้ออีกกล่องเพื่อทดแทนให้คุณแม่ แต่กล่องที่ให้แม่เธอน่ะมันจะมีคำสลักไว้ นั่นคือของจริง